ถ้าฉี่ใส่น้ำทะเล ต้องเปลี่ยนน้ำทะเลเป็นสีชมพูกับดอกไม้
ไม่เอามันแสบตา
ไม่ยา ช่วยด้วยช่วยด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องอาหนูน้อย Channel นะคะ วันนี้เราก็มาเที่ยวทะเลกันนะคะ
ไปกันเลยค่ะ ไป
ไปเล่นทะเล
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่คะ
เล่นดินค่ะ
เล่นดินทรายค่ะ ไปทะเล จ๋า โอเค โอเคลูก เตะรถอยู่นี่นะพ่อ
สวัสดีครับอาหนูน้อย Channel นะครับผมวันนี้มาเที่ยวหาดบางแสนในวันที่ เชื้อโควิดแพร่ระบาดแต่ก็มีกิจกรรมบางกิจกรรมที่ให้เล่นได้นะครับ ห้ามมั่วสุมห้ามรับประทานเครื่องดื่มมึนเมาบริเวณชายหาดแต่เรามาออกกำลังกายนะครับ สำหรับวันนี้คนน้อยมากเลยนะครับมีแค่ประมาณ 2-3 กลุ่มนะครับกลุ่มก็มีแต่ครอบครัวซึ่งเล่นห่างกันประมาณกิโลหนึ่งนะครับ1 กิโลเมตร วันนี้อาหนูน้อยก็ กับคุณแม่คุณพ่อแล้วก็พี่พิมพ์ก็มา เที่ยวกันนะครับ
เดี๋ยวไปเล่นตรงนู้นดีกว่า
ป้าคานไปปะ โอ้ย ขึ้นมา
เป็นยังไง สำลักน้ำทะเลคนละอึกสองอึกเลยนะ
ปั้นทรายจากตาเดี๋ยวเราไม่ได้กลืนแต่เรา สูบเข้าไป
จริงเหรอ
ใช่
สูบอะไร สูบน้ำอ่ะ ตอนนี้ก็ นางเงือกกำลังมาเกยตื้นแล้วนะครับ จะเป็นเงือกหรือจะเป็นวาฬเกยตื้นก็ไม่รู้สงสัยจะเป็นปลาวาฬมากกว่า
ไม่เป็น
จัดการเลย เฮ้ยจัดการเลยไปยา
ตัวนี้หมดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรอาบน้ำได้
ลายนี้ทรายดำนะเนี่ย วิ่งลงน้ำใครวิ่งลงน้ำได้ก่อนกันคนนั้นชนะ
นางเงือกเพิ่งสำลักน้ำสดๆ
โอ้ยแสบจมูกค่ะ
<laughs>
แสบจมูกมาก
นางเงือกสำลักน้ำเป็นยังไงล่ะ ชุดว่ายน้ำหนูสวยมากเลยค่ะ หนูจ๋าสมัยโบราณเขาว่ายังไงนะเวลามาเที่ยวทะเล
เขา ถ้าเขาฉี่ใส่ทะเลก็ล้างถ้าฉี่ใส่ทะเลต้องเปลี่ยนทะเล
อะไรนะ
ไม่เปลี่ยนทะเล ต้องเปลี่ยนทะเลเป็นสีชมพู
อ้าวถ้าทำอะไรนะ
ถ้าฉี่ ใส่น้ำทะเลต้องเปลี่ยนน้ำทะเลเป็นสีชมพูกับดอกไม้
โอ้
สมัยโบราณเขาว่าอย่างนั้นเหรอคะ
แต่ไม่โบราณเขาบอกว่าอย่างนั้นเลยเนาะ ถ้าฉี่ใส่ทะเลต้องเปลี่ยนน้ำทะเลเป็นสีชมพูกับดอกไม้
แต่น้ำทะเลเค็มมาก
ใช่
ใช่ไหม ไม่เอามันแสบตา
ตอนนี้ใครฉี่ใส่น้ำทะเลแล้วบ้างคะ
ยังค่ะยัง
ประวัตินางเงือกเป็นยังไงนะลูก หื
นู่นนั่งก็เขาต้องฉีดไปนู้น
ไหนฉี่ใส่ไปไหน
นู่นไปที่ต้องฉีดไปนู้น
บอกเอ้าถ้าฉี่ใส่น้ำแล้วจะเป็นยังไงคะ
ต้องแบบ เข้มๆเหมือนกันเดิม
เออ
แบบแสบๆเหมือนเดิม
แสบๆด้วย
แสบๆเหมือนเดิม
แสบอะไรคะ
แบบเหมือนเดิมแบบเนี้ยนะ แบบเนี้ยนะเป็นแบบสีดำๆแบบ
ยายน้ำทะเลเค็ม ถ้าใครฉี่ใส่น้ำทะเลน้ำทะเลจะเป็นยังไงนะ
ดำหมู
เอ้ย
แกะ
อยาก
หนูจ๋า วิ่งออกกำลังกายหน่อยเร็ววิ่งมาเลย เฮ้ย อะไรโดนอะไร โดนอะไร สายดูดหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยไปไหนนั่น เอ๊ะเฮ้ยใครมาได้ช่วยด้วยเอ้ยช่วยด้วย เอา ด้วยครับมีเด็กมาไล่ เคลียร์คุณพ่อครับไอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยเด็กที่ไหนมา เฮ้ย เด็กคนนู้นจะเอาอะไรมาเคลี้ยงใส่คุณพ่อเนี่ย
นอนเก่งอะไรพ่อ ที่นั่งของน้อง
ตอนนี้ก็ ขึ้นจากเล่นน้ำทะเลเรียบร้อยแล้วนะครับคุณอาหนูน้อย มาถึงก็กินเอากินเอาเพราะว่าตอนแรกไม่อยากกินนะครับอยากจะเล่นน้ำอย่างเดียว ตอนนี้ขึ้นมาก็เลย
นะปู่
จัดย้อนหลังซะเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านนะครับ เป็นไงบ้างคุณพี่พิมพ์สนุกไหมคุณพี่พิมพ์
สนุกมากค่ะ
สนุกมากเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเราไปเที่ยวที่ไหนเราก็จะเอาคลิปดีๆมาลงอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปเพียงเท่านี้บ๊ายบายนะครับพี่ฟิล์มบ๊ายบายเดี๋ยวก่อน จากกันในคลิปนี้มาดูคนก่อนนะครับ ดึงดึง บ๊ายบายในลูก บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
หิวมากค่ะ <laughs>
หิวมาก